ก็กลมกลมกล่องนะครับกลมกล่อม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 กลม ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมเต้นะผมคุณผู้ชมครับ วันนี้ชมอยู่เกม Toca Kitchen นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าผมจะมาทำอะไรนั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูเด็ดในไทยแลนด์แดนย่านนี้นะครับ มันก็คือต้มยำกุ้งนะท่านผู้ชมที่ดังไปทั่วโลกนะ <laughs> ต้มยำกุ้งนะท่านผู้ชมแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือกุ้งนะจะกุ้งเราต้องมีกุ้งนะครับนี่ครับกุ้งนะครับเดี๋ยวเราเอามาสัก3ตัวแล้วกันเนาะโอเคท่านผู้ชม ดูซิมันมีอะไรให้เราใส่ได้บ้างนะครับเราต้มยำกุ้งของผมนี่จะไม่สูตรต้นรับนะครับ แต่จะเป็นสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองเราต้องใส่ สับปะรดด้วยนะครับ <laughs> กุ้งบ้านไหนมาใส่สับปะรดวะเนี่ยแล้วก็หอมด้วยนะครับ ใส่เห็ดด้วยครับเอาเห็ดให้ขายไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ผักด้วยนะครับ ประมาณนี้ผู้ชมแต่เราต้องหั่นก่อนใช่ไหมผู้ชมครับใช่ครับ แล้วเราต้องหั่นนะครับเราต้องหั่นมาให้มีความบางเฉียบนะครับเพื่อความ กลมกล่อมให้น้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อผักแล้วก็จะกินอย่างอร่อยๆนะผู้ชม อร่อยชีใช่ไหมทำมาไม่เห็นเจออร่อยสักเมนูเลยนะ ไม่ <laughs> เป็นไรทุกเมนูเลยเราต้องหั่นปุ๊บเดี๋ยวอันนี้เราหั่นยังไงวะผู้ชมหั่นให้บางเฉียบใช่ไหม โอเคโอ้โหหั่นยากเหลือเกินนะน้อง เราต้องผ่าครึ่งก่อนนะครับ เฮ้ยขึ้นบนเขียงก่อนเด้ วิชาหั่นโกเล็บหั่นจำตระกูลโกเล็บมังกรมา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 ปะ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 เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองได้ป่ะที่เราโยนโยนโยนขึ้นไปแล้วก็ฟันนะท่านผู้ชม ยังพยายามโยนเลยปึ๊บ ฟึบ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 นี่ไงคือวิชาลับประจำตระกูลนะปั๊บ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 เอาเยอะดอก ไอ้ดอกปั๊บปั๊บปั๊บช่างหั่นสวยเหลือเกินนะครับวิชาเราเนี่ยต่อไปก็คือ อะไรหั่นดีวะหอมนะครับตัดไปบอกคุณผู้ชมโอเคโอ้โห ขาดทันโดยไม่ทันรู้ตัวนะครับ ปึ๊บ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 เดี๋ยวจะวิชาลับปึ๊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 บ เอาเดี๋ยวไปนู่นทำไมเลยพี่ ประมาณนี้ชมถ้ามันหั่นสวยไงคุณผู้ชมมันหั่นสวยเกินไปบางครั้งอ่ะ ผมนี่มีความสามารถในการทำอาหารจริงๆนะครับผู้ชมกันในเกมนั่นเนี่ย <laughs> พูดไปก็แล้วก็กระดากปากนะครับแล้วต้องนี่ออก สับรสกล้อง บางเฉียบนะครับ จะสวยแล้ว <laughs> ทำเราต้องเก็บไว้อย่างให้สวยงามนะครับสวยงามมากนะครับต่อไปคือเห็ดนั่นเองผู้ชม เห็ดนี่ก็ผ่าเป็น2ท่อนนะครับ เสียงอาจจะเพี้ยๆหน่อยครับผู้ชมครับคือวันนี้ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะครับหลังจากทำเสร็จแล้วแล้วก็ถึงเวลาการเอาไป เขาทำยังไงต่อผู้ชมเอาไปต้มไหม ไม่ใช่แล้วเนาะโอเคเราก็ลงไปต้มเลยครับ ใส่ผักลงไปก่อนนะครับชมเพื่อให้น้ำเดือดเอาน้ำเดือดแล้วก็ใส่ เห็ดลงไปนะครับชมครับต่อไปคือ สับปะรดนะครับสับปะรดไป นับให้ถึงต่อไปนับให้ถึง5แล้วเราค่อยใส่หอมนะครับ1 2 3 4 5โอเคมั่วนะครับ แล้วก็คือหอมนะครับ เราต้องปรุงให้มีซุปมีความกลมกล่อมกันนะครับ ต่อไปคือเราต้องปรุงน้ำซุปนิดนึงนะครับ แล้วเราต้องใส่เกลือนะครับ เพื่อความ เค็มนะ นี่ก็ใส่พริกไทยใช่ไหมนะครับหอมนะครับ แล้วก็ใส่เลมอนนะครับมะนาวขาดไม่ได้นะครับเนี่ย ต่อไปก็คือ ใส่กุ้งลงไปนั่นเองท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหนี่มันน่ากินจริงๆ ต่อไปคือการปรุงนั่นเองท่านผู้ชม ขั้นตอนสำคัญเราต้องใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ นี่คือสูตรผมนะครับ ไม่มีที่ไหนทำได้แน่นอนนะท่านผู้ชมครับ ไม่มีแน่นอนเลยไม่มีใครทำแน่นอนเลยครับ นี่ก็คือมายองเนสใช่ไหมใส่ลงไป แล้วก็ซอสอะไรซอสพริกปะไม่รู้เหมือนกันนะครับใส่ลงไปแล้วก็บ้านเราไม่มีน้ำปลาผมไม่รู้ก็ต้มกุ้งมาใส่น้ำปลาไหมแต่เรา ใส่โชยุแทนนะครับ ว่าแต่ต้มกุ้งมาใส่อะไรบ้างวะเดี๋ยวของจริงอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันวะ <laughs> แล้วก็ใส่เลมอนลงไปแล้วก็ใส่เกลือนะครับชอบกินเค็มนะครับ <laughs> แต่อะไรเลย ผู้ความแดงฉานผู้ความแดงฉาน ผู้ความแดงฉาน <laughs> ชมแต่ในเกมนี้ท่านผู้ชมลืมไปอย่างก็คือมันไม่มีน้ำใช่ไหมผู้ชมแต่งั้นเราต้องทำ น้ำซุปแยกมาท่านผู้ชม อะไรมันสูตรอะไรวันนี้ทำมั่วไปหมดแล้วมะเขือเทศนะครับ แล้วก็นี่นะครับ คือนี่คือซอส น้ำซุปของ ต้มยำกุ้งนะครับผู้ชม <laughs> อะไรวันนี้ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับเพราะใช่ครับผมก็สงสัยเช่นกันนะครับผมทำอะไรอยู่นี่ครับแล้วก็แปลกใจนะครับผมทำไปได้ยังไงนะครับผู้ชมครับ ใส่มะเขือเทศไป นี่แต่นี่คือต้มยำกุ้งสูตร ผมไม่อยากพูดว่าต้มยำกุ้งเลยท่านผู้ชมรู้สึกละอายใจแก่ประเทศตัวเองมากท่านผู้ชม โอ้ยตั้งคลิปอะไรเนี่ยกูเนี่ยมันคือต้มยำกุ้งใช่ไหมเนี่ยโถ ลูกไม่น่าทำเลยต่อไปคือการชิมนะชิมดิ ไม่บอกแล้วอร่อยนะครับชมโอ้โหดูสิเมนูผ่านเมนูผ่านนะครับชมครับเดี๋ยวลองชิม บอกแล้วผ่านนะผู้ชม ไม่ผ่านได้ไงวะ <laughs> ยังผ่านเฉยผู้ชมไป เราต้องชิมน้ำซุปครับชิมน้ำซุปปึ๊บ อร่อยแน่ๆ <laughs> ไม่ใช่รู้สึกจะไม่ผ่านผู้ชมแต่เสียดายผู้ชมเกมนี้มันไม่มีแบบพวกน้ำซุปนะผู้ชมถ้ามีสนุกเลยนะก็เดี๋ยวให้พี่เจสันมาเลยเอาไปหมดกิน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 อ๋อสับปะรดอร่อยไหม โอ้โหเอาซะอิ่มเลย ชิมเห็ดชิมเห็ด เพื่อความกลมกล่อมนะครับกลมกล่อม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 เพื่อความกลมกล่อมนะครับ ชิมสิพี่ ปึ๊บ <laughs> ชมงั้นไม่เจอคลิปหน้าชมไม่ชอบกดไลค์กด subscribe ให้ชมคือท่านผู้ชมถามว่ามันทำอะไรมึงมาทำอะไรเนี่ยผมก็สงสัยผมมาทำอะไรวะเนี่ย ก็ยังงงๆนะชมเสียงก็จะดูเพลียๆไม่เพลียเลยนะ <laughs> เสียงก็พูดแทบจะพูดไม่เรื่องชมงั้นก็จะน่าเชียร์เย็นเอ้ย ไม่ชอบกดไลค์เจอคลิปหน้าเจอกันครับผม บ๊ายบาย